สวัสดีค่ะ เพลินไปในเกาหลีกับป้าใหญ่วันนี้นะคะ พาทุกท่านมาเที่ยวชมบ้านแบบต่างๆของคนเกาหลีกันนะคะ ที่อยู่อาศัยของเขาเป็นแบบไหนกันบ้างนะคะ เดี๋ยวป้าใหญ่จะพาไปชมค่ะ นี่เลยค่ะ เริ่มจากริมถนนตรงนี้เลยเนาะ เห็นอิฐแดงๆตรงนี้ไหมคะ ฝั่งตรงข้ามนั่นไม่ไม่ใช่นะคะ <laughs> ป้าใหญ่ถ่ายวนไปให้ดูเฉยๆ ตรงนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกจูแท็กนะคะ จะเป็นบ้านแบบไม่มีห้องรับแขกนะคะ เป็นห้องนอน ห้องน้ำ ห้องครัวเลยนะคะ อันนี้จะไม่มีที่จอดรถนะคะ บางที่เขาก็เรียกพิลล่านะคะ หรือวิลล่านั่นเองค่ะ ถ้าเป็นจูแท็กสีแดงๆแบบนี้นะคะ เป็นจูแท็กแบบเก่าค่ะ เดินชมไปด้วยกันนะคะ จูแท็กบางที่นะคะ ก็สามารถจอดรถได้นะคะ แต่ส่วนมากนะคะ จะไม่ค่อยมีที่จอดรถค่ะ ส่วนใหญ่นะคะ จูแท็กมักจะใช้ถนน ซึ่งอยู่ข้างที่พักอาศัยเป็นที่จอดรถค่ะ ค่ะ เดินมาจนถึงตรงนี้นะคะ เป็นพิลล่าหรือว่าจูแท็กที่สร้างขึ้นมาใหม่นะคะ เขาก็จะทำด้านล่างนะคะ เป็นที่จอดรถนะคะ ส่วนมากก็จะได้บ้านละหนึ่งคันนะคะ และท่านสังเกตดูนะคะ บ้านจะมีพื้นที่มากกว่าเมื่อกี้นะคะ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็คือจูแท็กเก่าที่กำลังจะรื้อถอนเพื่อที่จะทำการสร้างจูแท็กใหม่ ซึ่งมีห้องรับแขก มีห้องครัวใหญ่ขึ้น มีระเบียงบ้านนะคะ ตรงนี้คือโรงเรียนมัธยมปลายนะคะ ถัดมานะคะ ตรงนี้คืออพาร์ตแบบเก่านะคะ มีที่จอดรถ มีระเบียงบ้านนะคะ บ้านจะเป็นแบบ มีพื้นที่มากหน่อยนะคะ มีรปภด้วยนะคะ นี่ค่ะ อพาร์ตแบบเก่านะคะ จะเป็นเดินขึ้นบันไดนะคะ ส่วนมากจะไม่เกินห้าชั้นค่ะ นี่คืออพาร์ตแบบใหม่จะมีลิฟต์นะคะ มีลานจอดรถ ทั้งใต้ดินและบนดินนะคะ มีระเบียง มีห้องรับแขกนะคะ ห้องครัวแยกเป็นสัดส่วนชัดเจนค่ะ เดินมาเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้ถึงอพาร์ตเมนต์ของเอกชนนะคะ หรือว่าอพาร์ตนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลายสิบตึกเลยนะ ตึกหนึ่งก็จะอยู่หลายร้อยครอบครัวนะคะ ตึกหนึ่งมีประมาณสิบห้าชั้นนะคะ ชั้นหนึ่งก็มีสิบห้องนะคะ หรือว่าสิบครอบครัวนะคะ ท่านก็คิดไปนะคะ มีทั้งหมดสิบหกตึกนะคะ กี่ร้อยกี่พันครอบครัว ก็จะเป็นชุมชนใหญ่นะคะ จะมีลานจอดรถอยู่ใต้ดินนะคะ ใต้อพาร์ตเมนต์นะคะ มีสนามเด็กเล่นนะคะ มีที่จอดรถจักรยานนะคะ ที่สำคัญที่สุดทุกตึกนะคะ รถดับเพลิงสามารถเข้าไปจอดได้ค่ะ ถึงหน้าตึกเลยนะคะ มีหอประชุมศูนย์บริการสำหรับชุมชนนะคะ หรือว่าในหมู่บ้านของตัวเองนะคะ อย่างนี้เกาหลีเขาเรียกเป็นหมู่บ้านหนึ่งเลยนะคะ เพราะว่ามีหลายพันครอบครัวค่ะ ที่จอดรถเยอะมากเลยนะคะ สังเกตอพาร์ตเมนต์ใหม่นะคะ จะมีที่จอดรถอยู่ใต้อพาร์ตเมนต์ค่ะ ที่สำคัญนะคะ มีโรงเรียนอยู่ข้างๆด้วยนะคะ อันนี้เป็นโรงเรียนประถม แล้วก็มีอนุบาลอยู่ในตัวค่ะ ปกติที่เกาหลีนะคะ ก็จะแยกนะคะ โรงเรียนอนุบาล แล้วก็โรงเรียนประถมออกจากกัน อันนี้นับว่าเป็นโรงเรียนที่ใหญ่นะคะ ถึงมีโรงเรียนอนุบาลอยู่ในตัวได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้ป้าใหญ่พาทุกท่านเดินเข้ามาที่การเคหะนะคะ หรือว่าจูคงอพาร์ตทึนะคะ ก็จะเป็นห้องนะคะ ประมาณสองห้องนอนหรือหนึ่งห้องนอน คือเวลาเปิดประตูบ้านเข้าไปเนี่ยนะคะ ก็จะเจอห้องครัว นะ ห้องน้ำ แต่ไม่มีห้องรับแขกนะคะ จะเป็นห้องนอนเลย ก็เป็นห้องรับแขกไปในตัวค่ะ ก็มีพื้นที่จอดรถด้วยนะคะ ต่อกันเลยนะคะ อันนี้คือจูคงอพาร์ตหรือว่า การเคหะแบบใหม่นะคะ พื้นที่กว้างขวางนะคะ ก็จะมีห้องรับแขก ห้องครัวนะคะ ห้องนอน ห้องน้ำแยกออกเป็นสัดส่วนชัดเจนเลยค่ะ มีระเบียงนะคะ แล้วก็มีลานนะคะ อเนกประสงค์สำหรับทำกิจกรรมนะคะ ของชุมชนนะคะ มีที่จอดรถใต้อพาร์ตเมนต์นะคะ อ่า หรือว่าใต้ จุคงอพาร์ตถือนั่นเองนะคะ จะต่างกับเมื่อกี้เลยเห็นไหมคะ มีบริการนะคะ ตลาดนัดค่ะ ในจุคงอพาร์ตถึค่ะ เป็นบางพื้นที่นะคะ ที่ทาง อ่า อพาร์ตถือหรือว่าทางจูคงเนี่ย หรือการเคหะนะคะ ก็อนุญาตนะคะ ไม่ได้มีทุกที่นะคะ ตรงนี้คือที่สูบบุหรี่ส่วนรวมนะคะ ห้ามสูบในอาคารที่พักนะคะ ไม่งั้นโดนปรับค่ะ ลานน้ำพุนะคะ พร้อมกับภาพศิลปะสวยๆค่ะ ภาพศิลปะการต่อสู้โบราณของเกาหลี สวนเด็กเล่นค่ะ ตามทางเดินนะคะ จะมีเก้าอี้นะคะ ให้นั่งพักเป็นระยะระยะ ป้าใหญ่พาทุกท่านเดินมาจนถึงด้านหน้านะคะ ของอพาร์ตแล้วนะคะ หรือว่าของการเคหะนะคะ สังเกตดูไหมคะ ว่าจะเห็นมี เอ่อ ร้านอาคารพาณิชย์นะคะ ร้านขายของค่ะ เอ่อ เยอะนะคะ สะดวกซื้อก็มีค่ะ ร้านขายหมูค่ะ เดินชมไปด้วยกันนะคะ เหมือนเดินตลาดเลยค่ะ <laughs> มีของขายเยอะมากเลยค่ะ มีการแยกขยะแบบชัดเจนนะคะ ฝาสีส้มนี่คือขยะอาหารนะคะ ตรงนี้ หนึ่งหนึ่งเก้า ก็คือดับเพลิงนั่นเองนะคะ อาคารพาณิชย์ด้านหน้าของอพาร์ตคือหรือว่าการเคหะค่ะ อีกฝั่งหนึ่งของการเคหะนะคะ กว้างใหญ่มากเลยค่ะ มีโรงเรียนด้วยนะคะ นี่เป็นโรงเรียนประถมนะคะ ฝั่งนี้คือหมู่บ้านที่มีพื้นที่นะคะ หรือว่าบ้านเดี่ยวนั่นเองค่ะ การหาที่อยู่พักอาศัยของคนเกาหลีเนี่ยนะคะ ส่วนมากก็จะอาศัยผู้ดงซันหรือว่าที่ รับจัดหา หรือบริการหาที่พักอาศัยคือตรงนี้นะคะ จะคิดค่าบริการด้วยนะคะ แล้วก็นี่นะคะคือ แผนผังคลองนะคะ กรีนโซนค่ะ ทุกท่านลองมองดูนะคะ นี่คือผังเมืองใหม่นะคะ ที่คนเกาหลีนะคะ ใช้ชีวิตอยู่ใน ชีวิตประจำวันนะคะ นั่นเลยค่ะ ฝั่งตรงข้ามนะคะ คือหมู่บ้านที่มีพื้นที่ส่วนตัวค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินผ่านสนามเด็กเล่นไปก่อนนะคะ มีห้องน้ำสาธารณะด้วย นะคะ ตรงนี้นะคะคือหมู่บ้าน ที่มีพื้นที่ส่วนตัวนะคะบ้านเดี่ยวหรือว่าทันถกจุดแท็กนั่นเองนะคะ เวลา เราดูหนังเกาหลีเห็นไหมคะ พระเอกรวยรวยนะคะนางเอกก็รวยรวยนะคะบางเรื่องนะคะ แต่ว่าจอดรถไว้หน้าบ้านนะคะอันนี้ก็จะเป็นจุดแท็กแบบนี้เลยนะคะหรือว่าทันถกจุดแท็กนะคะ สวยดีนะคะใบไม้เปลี่ยนสี ถ้าเป็นที่เมืองไทยก็ดอกไม้นะคะคงจะเต็มหน้าบ้านนะคะ แต่ว่าอันนี้ก็ตามฤดูกาลเนาะมีกุหลาบก็เหี่ยวแล้วค่ะ วันนี้นะคะอากาศลบสี่องศาค่ะ เย็นมาก หิมะยังไม่ตกค่ะ <laughs> ปีนี้หนาวมาเร็วมากเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ เที่ยวชมบ้านของคนเกาหลีกับป้าใหญ่ บ้านที่เขาอยู่อาศัยกันจริงๆนะคะ หวังว่าทุกท่านนะคะคงจะเพลิดเพลินนะคะในการเที่ยวชมเดินเล่นกับป้าใหญ่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกดติดตามให้กับป้าใหญ่ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ